แสดงผลอยู่เนาะเพราะนั้นอย่างที่เกริ่นนำให้พวกเราได้ฟังก็คือเรื่องของวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดตอนและป้องกันไฟฟ้านะครับซึ่งบางตัวพวกเราก็รู้จักดีนะเพราะพวกเราเป็นช่างไฟเนาะนะเพราะต้องมีโอกาสได้ซ่อมอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะนั้นหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ในการตัดต่อวงจรเออตัดต่อวงจรโดยหน้าที่ของมันมันอาจจะไม่อัตโนมัติก็ได้นะเช่นเราอยากจะปิดเราก็ปิดถูกไหมครับเช่นคัทเอาท์เงี้ยเราอยากจะปิดเราจะซ่อมไฟแล้วก็โยกมันลงมาปุ๊บหรือเบรกเกอร์เราอยากจะปิดเราจะซ่อมแล้วก็ไปปิดมันอันนี้เขาเรียกว่าแบบไม่อัตโนมัติถูกไหมครับถ้ามันอัตโนมัติก็แสดงว่าเป็นไงมันตรวจจับเจอปัญหาถูกไหมครับระบบยังปกติยังใช้งานปกติน้ำอุ่นแอร์อะไรก็ใช้ปกติแต่อยู่ดีๆมันก็หยุดการทำงานนะน้ำอุ่นไม่ทำงานแอร์ไม่ทำงานปลั๊กไฟไม่มีไฟมาหลอดไฟฟ้าดับหรือทั้งบ้านทั้งหลังดับมืดตื้อก็แสดงว่ามันตรวจจับเจอปัญหาถูกไหมครับนั่นคือหน้าที่ที่มันถูกต้องของมันถูกไหมครับถ้ามันเจอปัญหาแล้วมันไม่ทำงานเนี่ยน่ากลัวนะเออมันเจอปัญหาแล้วมันทำงานเนี่ยดีเพียงแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักมันเนาะว่าเฮ้ยเราจะซ่อมมันอย่างไรจะแก้ไขมันอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ตัดตอนในแต่ละชนิดแต่ละแบบใช่ไหมครับนี่และสภาวะที่มันจะเกิดความผิดปกติขึ้นในระบบไฟฟ้าเราแบ่งได้เป็นสามตัวด้วยกันหนึ่งลัดวงจรลัดวงจรนี่จะมาพร้อมกับเสียงและประกายไฟถูกไหมครับเสียงดังมีประกายไฟซึ่งไอ้ประกายไฟตัวนี้แหละมันอาจจะไปพลึบพลับกับวัสดุที่มันติดไฟง่ายนะอาจจะอยู่ในฝ้าเพดานแล้วมีใยเส้นใยกันความร้อนอะไรเนี่ยเวลาไฟมันลัดวงจรปุ๊บมันมีประกายไฟพรึบมันก็พรึบลุกติดไฟได้นะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่เรามักจะไปอ้างมันใช่ไหมเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่เราได้ยินตามข่าวนะครับสองโหลดเกินนะโหลดเกินก็คือเราเสียบโหลดมากไปเรื่อยๆคือการเพิ่มโหลดไปเรื่อยๆโดยที่วงจรมันไม่ไม่เพียงพอนะไม่เพียงพอแล้วถ้าเกิดอุปกรณ์ป้องกันมันทำงานก็ดีไปถูกไหมครับฟิวส์มันขาดเบรกเกอร์มันทริปก็ดีไปแล้วก็แค่ปัญหาแค่เอาโหลดเกินนั้นออก อ่าอย่างเช่นเราจะปาร์ตี้วันเกิดใช่ไหม นัดเพื่อนมากินหมู หมู จุ่มหมูกระทะแล้วใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย เสียบตัวแรกไม่เป็นไร เสียบตัวที่สองไม่เป็นไร เสียบตัวที่สามปุ๊บเบรกเกอร์เด้งตุ๊บ นั่นแหละคือโหลดเกิน หรือเพิ่มไปเรื่อยๆนะ แสดงว่าอุปกรณ์ป้องกันทำงานถูกไหมนี่คือสภาวะที่สอง สภาวะที่สามเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายและสุ่มเสี่ยง เพราะมันเป็นไฟไฟรั่วนะ เพราะว่าเราไม่รู้ถูกไหมเราไม่ได้ไปถือไขควงวัดไฟอยู่ตลอดเวลา ไปจิ้มจิ้มจิ้มดูไฟรั่วไว้กูไม่จับอะไรเงี้ยบางทีมันก็รั่วเอง ทั้งทั้งที่ปกติมันไม่รั่วอยู่ๆมันก็รั่วขึ้นมาซะงั้น นะก็อาจจะเกิดจากสภาพที่มันผิดปกติเกิดขึ้น ถูกไหมครับ หนูมันจะเข้าไปในเครื่องแล้วมันไปกัดโดนสายไฟสายไฟมาแตะโครง เราไปจับโครงโครงเป็นโลหะ ใช่ไหมมันก็ผ่านตัวคนลงดินครบวงจร ก็ทำให้คนเสียชีวิตได้ นะหลังๆมีข่าวเกี่ยวกับอะไรอะแดปเตอร์มือถือใช่ไหม ของที่มีคุณภาพต่ำนะแทนที่มันจะแปลงไฟบ้านมาเป็นไฟกระแสตรงขนาดห้าโวลต์ กี่แอมป์ก็ว่ากันไปชาร์จมือถือกลับกลายเป็นว่า ไม่ไม่ทำอย่างนั้น สองร้อยซาววิ่งออกทะลุ ทะลวง มาหาคนได้อะไรเงี้ย อันนั้นก็อันตรายอันนั้นคือเป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ที่ไม่มีคุณภาพ นะครับ เพราะนั้นสภาวะที่เกิดขึ้นต่างๆเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ นะเราไม่อยากเกิดขึ้นเพราะนั้นในทางที่ดีก็คือผู้ออกแบบก็ต้องเป็นไงครับ ออกแบบและติดตั้งถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าจ้ำจ้ำจ้ำไปพ่วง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 กันไปแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันในแต่ละกิ่งก้านสาขา ไม่มีการควบคุมวงจรย่อยให้ดีไม่มีการแบ่งโหลด ให้มันเหมาะสม ไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันอะไรเงี้ย นะ อันนั้นก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น อย่างเช่นห้องหนึ่งห้อง มีคัทเอาท์อยู่ตัวเดียวอะไรเงี้ย เพราะนั้นเวลามีปัญหาก็คือดับทั้งหลังทั้งห้องถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราแบ่งจัดสรรปันส่วนดีๆใส่เป็น consumer unit แยกวงจร lighting วงจรปลั๊กน้ำอุ่นแอร์ออกจากกัน อุปกรณ์ตัวไหนเสียชำรุดเราก็พอจะประเมินได้ใช่ไหมครับ อย่างอุปกรณ์ที่มักจะมีปัญหามากสุดก็คือเครื่องทำน้ำอุ่น นะ อาจจะรั่วอะไรเงี้ยมันก็ทิปไปทิปไปก็ไม่ใช้กูอาบน้ำเย็นกูว่าซ่อม เครื่องทำน้ำอุ่นไม่งั้นก็ซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ อย่างน้อยๆมันก็เตือนเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผู้ออกแบบต้องทราบว่ามันมีอะไรให้เราได้เลือกบ้าง และเราจะเลือกอย่างไรนั่นคือประเด็นนะครับ นะครับ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บอะไฟเกินไฟช็อตไฟดูดไฟรั่ว มันเกี่ยวกับชีวิต นะประเด็นไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่ามันเกี่ยวกับชีวิตและมันอาจจะลามไปถึงทรัพย์สิน นะก็อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมไฟมันอาจจะลุกพลึบขึ้นมาก็ได้ คุณใช้โหลดเกินอ่ะแต่เบรกเกอร์มันไม่ตัด ถูกไหมเบรกเกอร์มันไม่ตัดแต่เต้ารับ หรือเต้าเสียบของคุณมัน มันรับกระแสไม่ได้รับ power ไม่ได้ นะครับมันก็อาจจะพรึบขึ้นมา แต่มันไม่อาจจะใช่ท่วงทีนะมันอาจจะเป็นการสะสมก็ได้ คือคุณใช้อย่างเงี้ยเป็นประจำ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 นะจนคิดว่ามันไม่มีอะไรถูกไหมครับแต่มันเผื่อมันจะมีอะไรมันก็มีอะไรขึ้นมา นะอย่างเช่นตัวอย่างในภาพนี่เห็นไหม เสียบกันเพียบเลย นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นไฟรั่ว นะซึ่งไฟรั่วก็มีหลายแบบเนาะสัมผัสโดยตรง สัมผัสโดยตรงก็คือไปโดนใส่จุดที่มันมีไฟเลย อันนั้นสัมผัสโดยตรง สัมผัสโดยอ้อมก็คืออย่างอย่างที่เราให้ฟังนะเพิ่งใช้อยู่ดีๆมันไม่เคยรั่ว อยู่มาวันหนึ่งก็รั่วขึ้นมาสักงั้นเราก็ไปแตะสัมผัสบริเวณที่มันมีการรั่ว อันนั้นเขาเรียกว่าโดยอ้อม นะครับ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ นี่เพลิงไหม้เห็นไหม เพลิงไหม้ตลาดน้ำร้อยห้าสิบปี นะตลาดน้ำโบราณด้วยนะถ้าโบราณขนาดนี้ก็น่าจะเป็นไม้ถูกไหม อายุก็นานละร้อยห้าสิบปี ไม่แน่ใจว่ามีการเปลี่ยนสายไฟใหม่กันไหม สายไฟฟ้ามีอายุเฉลี่ยประมาณสามสิบปีนะครับ อายุเฉลี่ยนะ เพราะนั้นมันอาจจะเสื่อมก่อนหรือมันอาจจะเสื่อมหลังจากนั้นก็ได้ นะเพราะนั้นวิธีการที่ดีก็คือตรวจเช็ค นะหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือการเมคสายเขาเรียกว่าการเมคฉนวน มันจะมีเครื่องมือวัดที่เรียกว่า Megger เนาะ นะไม่รู้พวกเราได้เรียนหรือเปล่านะเครื่องมือวัด นะ ทักษะเครื่องมือวัดพื้นฐานควรจะต้องเป็นนะฮะ มีคอมเมนต์มาจากพี่ๆเราที่ทำงานแล้วรับ รับพวกเราไปทำงานรับรุ่นพี่เราไปทำงาน สะท้อนกลับมาที่ผมว่าจานเด็กจานอะ ใช้เครื่องมือวัดมาจ้างบ่เป็น อืมน่าตกใจนะ บ่เป็นไม่เป็นไรไม่สนใจอีกต่างหากอะไรเงี้ยนี่ยิ่งหนักไปเลย เขาสอนก็ไม่รู้เรื่องไม่สนใจพอให้วัดจริงก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ยิ่งหนักเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาคุณไปทำงานคุณก็ได้ลองของจริงใช่ไหม อยู่ในห้องแลบมันก็ได้ลองประมาณหนึ่งอ่ะมันไม่ได้วัดของจริงอ่ะ ถามว่าทุกวันนี้คุณได้เอามิเตอร์ไปวัดตรง กิโลวัตต์ฮาวที่มันติดตั้งหน้างานจริงไหมอ่ะไม่มี ถูกไหมคุณจะได้มีโอกาสก็คือตอนคุณไปทำงานการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว คุณได้ปีนเสาไหมคุณได้ดึงไม้ชักฟิวไหม นะก็น้อยถูกไหม นะ ถ้าเป็นระดับปวสที่นี่นะน้อยเลยบอกไว้เลย แต่ถ้าเป็นวิทยาลัยเทคนิคอ่ะ เยอะเยอะกว่านี้แน่ อันนี้คือจุดที่ต่างกันนะ นะต้องยอมรับนะปวสของเราเรียนแบบสบาย นะเรียนแบบสบายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติมาก นะไม่ได้ปฏิบัติมากเท่าที่ควร นะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยเป้าหมายของการเรียนที่นี่ก็คือ เพื่อไป ต่อป.ตรีใช่ไหม หรือออกไปทำงานการไฟฟ้าอะไรเงี้ย นะเพราะนั้นทักษะพวกนี้ก็จะหายไปถ้าไปเทียบกับวิทยาลัยเทคนิคก็อาจจะ พูดตามตรงก็คือด้อยกว่า นะเขาจะฝึก ปฏิบัติเนี่ยน่าจะมากกว่านะน่าจะมากกว่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็พูดกันตามตรงนะ ไฟไหม้จากจากจากไฟลัดวงจรเห็นไหม ประกายไฟพุบพับพุบพับขึ้นมานะครับ ไฟช็อตสาวนกแอร์คาสนามบิน นี่เห็นไหมตรงไอ้เคาน์เตอร์เลย ถ้าใครเคยบินสายการบินเนาะมันจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหม อันนี้ไปทำอีท่าไหนไม่รู้ต่อสาย พ่วงกันหรือเกิดไฟช็อตไฟรั่วขึ้นมาแล้วไปบังเอิญจะใส่ นะครับ B B นักร้องนำวงโปเตโต้ถูกพบว่าเสียชีวิตภายในห้องน้ำเนื่องจากไฟดูด นะวงโปเตโต้นะคุณรู้จักแต่บัฟใช่ไหมปั๊บใช่ไหมปั๊บโปเตโต้ จริงๆมีคนหนึ่งนะแต่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว นะอันนี้ก็คือโดน ไฟรั่วจากเครื่องทำน้ำร้อน น้ำอุ่นในห้องน้ำนะครับหลายปีแล้วนะหลายสิบปีแล้ว นี่ก็คือ ข่าวที่เรามักจะเจอนะ ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือตัวนี้ครับอันนี้คือสภาวะปกติ นะอันนี้สมมตินิยามว่าเป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดา นะครับมีความต้านทานแฝงอยู่ในส่วนประกอบความต้านทานภายใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีฟิวส์อยู่ฟิวส์ก็มีความต้านทานภายใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ แล้วก็สายไฟก็มีความต้านทานภายในอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้เขาเขาจำนวนจำลองค่าเนาะ ก็คือถ้าจะเป็นศูนย์เลยมันก็อาจจะไม่ใช่ใช่ไหม เพราะนั้นก็ลองอ่าใส่ค่าเข้าไปสักนิดนึงเผื่อจะมีประเด็นว่าทำไมไม่คิดความต้านทานในสายไม่คิดความต้านทานของฟิวส์ไม่คิดความต้านทานของแหล่งจ่าย อันนี้ก็คิดมาให้ละนะ มาได้อีกสองร้อยซาวก็คือเอาง่ายๆเลย I เท่ากับ E ส่วน R กฎของโอห์มเลยไม่ต้อง มี power factor มาเกี่ยว ถูกไหมไม่ต้องคิดเป็น Z ด้วยคิดเป็น R ล้วนๆนี่แหละ นะครับอันนั้นลองแทนค่าสมการเข้าไปดิ โหลดของเรายี่สิบสี่โอห์ม ถูกไหมครับ สองร้อยยี่สิบหารด้วย ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์สาม กระแสก็อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง แอมป์ อันนี้คือสภาวะปกตินะ เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดหนึ่ง คุณใส่ฟิวส์สิบห้าใช่ไหม นะสายทนได้สิบห้าสมมติจริงๆแล้วสายมันต้องออกแบบให้มันใหญ่กว่าสิบห้า ซึ่งมันก็ปกติไม่มีปัญหานี่เพราะฟิวส์ก็ไม่ขาดสายก็ทนได้ ถูกไหมครับภาวะปกติจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าโหลดเกินล่ะคุณใส่โหลดไปสองตัวอ่ะจากยี่สิบสี่มันก็กลายเป็นยี่สิบสี่ขนานยี่สิบสี่ อาร์ สองตัวขนานกันหารครึ่งถูกไหมจำกฎตัวนี้ได้ไหม เพราะนั้นหารกันก็เหลือสิบสอง นะเพราะนั้นตัวแปรด้านล่างจาก ยี่สิบสี่ก็เหลือ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์สาม กระแสเป็น สิบแปดจุดสาม แอมป์ เกิดอะไรขึ้นครับ ฟิวส์ขาดถูกปะ ฟิวส์ขาดเพราะฟิวส์ตัวนี้สิบห้ากระแสขึ้นไปสิบแปด นะเพราะนั้นถ้าเป็นสภาวะโหลดเกินแบบนี้ฟิวส์ต้องทำงาน ถ้าเป็นเบรกเกอร์เบรกเกอร์ก็ต้องทริป นะแต่ฟิวส์นี่ไวกว่านะ ฟิวส์นี่จะขาดเร็วกว่าเบรกเกอร์เนี่ยมันจะต้อง delay อาจจะเป็นชั่วโมง เอออาจจะเป็นชั่วโมงแต่ฟิวส์นี่ไวมาก ขาดเกินปุ๊บขาดปั๊บแหละนี่คือข้อดีของฟิวส์นะ คือตัดตอนได้รวดเร็วกว่าเบรกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นการลัดวงจรล่ะ ก็แสดงว่ายี่สิบสี่มันหายไปถูกไหมปื๊ด กระแสขึ้นไป เจ็ดสิบสามจุดสามสามสาม แอมป์ เห็นไหม ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เพราะนั้นแน่นอนฟิวส์ก็ต้องขาดด้วยความรวดเร็ว เช่นกัน นะ ถ้าลัดวงจรแป๊บเดียวนะแป๊บหนึ่งก็ต้องขาด ขาดเร็วด้วยเพราะมันเพิ่ม ขึ้นหลายเท่าตัว แต่ถ้าเป็นกรณีของลัดวงจรเนี่ยมันอาจจะใช้เวลา นิดนึงเออถ้าพูดเป็นเรื่องเวลาเป็นเสี้ยววินาทีอันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันต้องรอเช็คก่อนว่าเฮ้ยมัน มันเกินมาแล้วมัน ตัวฉันเองทนได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะชัก โหลดออกดึงโหลดออก นะอันนี้คือใช้เวลานะแต่ถ้าเป็นเป็นลัดวงจรเนี่ยมันจะรวดเร็วเพราะว่ากระแสมันกระโดดขึ้นไปเร็วมาก เจ็ดสิบสามแอมป์หลายเท่าตัว เพราะฉะนั้นถ้าถามเป็นช่วงเวลาแล้วลัดวงจรนี้ต้องทำงานเร็วกว่า นะครับนี่คือสภาวะที่จะเกิดขึ้น ใช่ไหมเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ดีไหม มั่วไปหมด หรืออาจจะมี สัตว์เข้าไปนะติดตั้งแล้วไม่ปิด นกเข้าหนูเข้าจิ้งจกเข้าตุ๊กแกเข้า ฝาไม่ปิดอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะครับ หรือรั่วนะรั่วลงดินรั่วลงโครงนะช็อตในท่อ เดินสายไม่ดีสายชำรุดไปบาดท่อไปแตะในโครง หรือไปแตะบริเวณตัวถัง นะนี่เขาเรียกว่าการรั่วหมดนะรั่วลงดินรั่วลงโครง อันนั้นก็จะ ต้องรอลุ้นถูกไหมครับมันรั่วมันก็อาจจะรั่วอยู่ตรงนี้มันไม่มีปัญหา แต่ถ้าคนไปจับมันสัมผัสมันน่ะนั่นคืออันตราย เพราะนั้นก็ต้องมีอุปกรณ์พวกนี้เข้ามา